ความหมายของเลข 222 การเปิดเผยความหมายเบื้องหลังหมายเลขเทวดา 222 ตัวเลขเทวดาเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมานานแล้วนะคะสำหรับผู้ที่แสวงหาความเข้าใจทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น รูปแบบตัวเลขเหล่านี้ซึ่งมักปรากฏในชีวิตเราโดยที่ไม่คาดคิดค่ะทุกคน เชื่อกันว่าเป็นข้อความจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ในบรรดาเลขนางฟ้าเหล่านี้ ตัวเลขหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นพิเศษคือ 222 ในบทความนี้เราจะมาสำรวจความหมายเบื้องหลังเลขนางฟ้านี้นะคะ และดูว่าตัวเลขดังกล่าวจะส่งผลต่อชีวิตในด้านต่างๆของเราอย่างไร ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงลักษณะเฉพาะของเลข 222 เรามาทำความเข้าใจให้แน่ชัดก่อนค่ะว่า เลขเทวดาคืออะไร พูดง่ายๆก็คือเลขเทวดาเป็นวิธีที่เทวดาผู้พิทักษ์สื่อสารกับเราค่ะ เป็นข้อความจากอาณาจักรฝ่ายจิตวิญญาณ คอยนำทางการสนับสนุนเรา และความมั่นใจตัวเลขเหล่านี้สามารถปรากฏได้หลายรูปแบบค่ะ เช่น บนป้ายทะเบียนรถ นาฬิกา หรือแม้แต่ในฝันของเรา แนวคิดเรื่องเลขเทวดามีรากฐานมาจากความเชื่อที่ว่า เทวดาผู้พิทักษ์จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ คอยดูแลและนำทางเราไปตามเส้นทางชีวิตของเราค่ะ เมื่อเราสังเกตเห็นตัวเลขเหล่านี้ถือเป็นสัญญาณว่า ทูตสวรรค์ของเรากำลังพยายามส่งข้อความสำคัญ หรือปลอบโยนและให้กำลังใจเรา แนวคิดของตัวเลขเทวดานี้ 222 ตัวเลขเทวดาไม่ได้เป็นเพียงรูปแบบตัวเลขแบบสุ่มเท่านั้นนะคะ พวกเขามีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่สะท้อนกับแง่มุมเฉพาะของชีวิตของเรา เลขนางฟ้าแต่ละเลขมีพลังและความสำคัญเฉพาะตัว นำเสนอข้อมูลเชิงลึกในด้านต่างๆของการดำรงอยู่ของเราค่ะ โดยการเข้าใจว่าความหมายเบื้องหลังตัวเลขเหล่านี้ เราจะสามารถเข้าถึงการนำทางจากสวรรค์ ที่พวกเขาเสนอและเข้าใจตัวเราค่ะ และการเดินทางของเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น บทบาทของตัวเลขเทวดาในจิตวิญญาณ ในขอบเขตแห่งจิตวิญญาณ เลขเทวดามีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงเราเข้ากับเป้าหมายที่สูงขึ้นค่ะ และการเติบโตทางจิตวิญญาณ ตัวเลขเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ในการเดินทางของเราและพลังจากสวรรค์ทำงานอย่างต่อเนื่องในชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้สามารถขยายสัญชาตญาณของเรา ทำให้เรามีความชัดเจนและเป็นแนวทางในเวลาที่เราต้องการมากที่สุดค่ะ ด้วยการให้ความสนใจกับข้อความทูตสวรรค์เหล่านี้ เราจึงสามารถเพิ่มความตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณของเราให้มากขึ้น และกระชับความสัมพันธ์ของเรากับจักรวาลให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ จากมุมมองทางจิตวิญญาณเลขนางฟ้ามีพลังในการจุดประกายภูมิปัญญาภายในของเรา และช่วยให้เรานำทางความซับซ้อนของชีวิต ด้วยความสว่าง สง่างาม และความมั่นใจ ความสำคัญของหมายเลข 222 ในบรรดาเลขเทวดาต่างๆ เลข 222 มีความหมายที่ลึกซึ้งและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังค่ะทุกคน ของความสมดุล ความกลมกลืน และความคิดเชิงบวก เมื่อตัวเลขนี้ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา เป็นการเตือนใจเราว่าความคิด คำพูด และการกระทำของเราควรสอดคล้องกับความสมดุลและความกลมกลืน ในทางตัวเลขหมายเลข 222 มักเกี่ยวข้องกับความสมดุลและความร่วมมือ ถือเป็นตัวเลขเชิงบวกอย่างมาก มันมีพลังแห่งสันติภาพ ความเข้าใจ และการทูตเมื่อเราเจอเลขนี้ซ้ำๆ มันอาจเป็นสัญญาณว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ การกระทำและความตั้งใจของเราสอดคล้องกับความดีที่ยิ่งใหญ่กว่า การปรากฏของหมายเลข 222 เป็นการสะกิดเบาๆจากจักรวาล เพื่อรักษาสมดุลของเรา ทั้งภายในตัวเราและในความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่น มันกระตุ้นให้เราแสวงหาความสามัคคีในทุกด้านของชีวิต ส่งเสริมความรู้สึกสงบ และความเงียบสงบที่อาจส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งค่ะ ต่อความเป็นอยู่ของเราโดยรวม ในบริบททางจิตวิญญาณหมายเลข 222 ที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธา ความไว้วางใจ และจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ มันทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจเราได้รับการสนับสนุนจากจักรวาล และทุกสิ่งกำลังคลี่คลายอย่างที่ควรจะเป็นค่ะทุกคน เมื่อเราเห็นตัวเลขนี้เป็นการเชื้อเชิญให้ละทิ้งความกลัว ความสงสัย และวางใจในแผนอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล นางฟ้าหมายเลข 222 สนับสนุนให้เรารักษาทัศนคติในเชิงบวก และเชื่อมั่นในความสามารถของเราเอง มันเตือนเราว่าเราสามารถสร้างชีวิตที่สมดุลและอุดมสมบูรณ์ได้ และความฝันและแรงบันดาลใจของเราก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ โดยการประสานตัวเรากับพลังทางจิตวิญญาณที่รวบรวมโดยตัวเลขนี้ เราจะสามารถใช้แหล่งของแรงบันดาลใจที่ไร้ขีดจำกัด และแสดงความปรารถนาของเราได้ ทีนี้เรามาถอดรหัสข้อความของนางฟ้าหมายเลข 222 ตอนนี้เราจะได้เจาะลึกถึงความสำคัญของหมายเลข 222 เรามาดูกันค่ะว่าข้อความตัวเลขดังกล่าวส่งผลต่อชีวิตในด้านต่างๆของเราอย่างไร จากการเติบโตส่วนบุคคลไปสู่ความรักและความสัมพันธ์ นางฟ้าหมายเลข 222 เป็นผู้นำค่ะ และข้อมูลเชิงลึกที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างลึกซึ้ง ความรักและความสัมพันธ์ หากคุณเห็นหมายเลข 222 ในอาณาจักรแห่งความรักและความสัมพันธ์ นางฟ้าหมายเลข 222 มีสติปัญญาอันลึกซึ้ง มันเตือนเราว่าความสัมพันธ์ที่ดีนั้นสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความสมดุลและความเข้าใจค่ะ เมื่อเราเห็นตัวเลขนี้เป็นการเรียกร้องให้ส่งเสริมความสามัคคีและความร่วมมือภายในความร่วมมือของเรานั่นเองนะคะทุกคน จำนวนนี้ส่งเสริมการสื่อสารที่เปิดกว้างและซื่อสัตย์ เตือนให้เราตั้งใจฟังและพูดความจริงด้วยความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจ ด้วยการรวบรวมพลังของ 222 เราสามารถปลูกฝังความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายที่ซึ่งความรักและความเข้าใจไหลเวียนได้อย่างอิสระค่ะ มันกระตุ้นให้เราสร้างบรรยากาศของการเคารพการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราเจริญรุ่งเรืองและนำความสุขความสมหวังมาให้เราค่ะ ตอนนี้เราได้สำรวจความสำคัญของทูตสวรรค์หมายเลข 222 ในชีวิตของเราแล้ว เรามาพูดคุยกันค่ะว่าเราจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของทูตสวรรค์ และตอบสนองต่อข้อความของทูตสวรรค์ได้อย่างไร ด้วยการตระหนักรู้และปรับตัวให้เข้ากับการสั่นสะเทือนของมัน เราจึงสามารถควบคุมพลังแห่งการนำทางจากทูตสวรรค์นี้ และนำไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะทุกคน เลขนางฟ้ามักปรากฏในลักษณะที่คาดไม่ถึง มันเชิญชวนให้เราใส่ใจและจดบันทึกข้อความของพวกเขา เมื่อพูดถึงทูตสวรรค์หมายเลข 222 อาจปรากฏให้เห็นเป็นชุดของความบังเอิญ หรือเป็นรูปแบบที่เกิดซ้ำในประสบการณ์ประจำวันของเราได้ค่ะทุกคน นอกจากนี้ยังอาจปรากฏเป็นลำดับตัวเลข เช่นบนนาฬิกา หรือหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ เพื่อรับรู้ถึงการมีอยู่เลข 222 สิ่งสำคัญคือต้องมีสติและอยู่กับชีวิตประจำวันของเรา โดยการปรับตัวให้เข้ากับสัญญาณอันละเอียดอ่อน และความบังเอิญรอบตัวเรา เราจึงสามารถมองเห็นตัวเลขเทวทูตนี้ และรับข้อความจากจักรวาล การตอบสนองต่อการปรากฏตัวของหมายเลข 222 เมื่อเราพบกับนางฟ้าหมายเลข 222 จำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องตอบสนองต่อข้อความนั้นด้วยความตั้งใจและเปิดกว้าง ตัวเลขนี้เชิญชวนให้เรายอมรับความสมดุล ความปรองดอง และความคิดในเชิงบวกในชีวิตของเรา เพื่อเป็นเกียรติแก่ข้อความนี้เราสามารถเริ่มต้นด้วยการกำหนดความตั้งใจที่จะปลูกฝัง ความสมดุลภายในตัวเรา และในความสัมพันธ์ของเราค่ะ ด้วยการรวมเอาแนวทางปฏิบัติต่างๆ เช่น การทำสมาธิ สติ และการไตร่ตรองตนเองเข้ากับกิจวัตรประจำวันของเรา เราจะสามารถปรับตัวให้สอดคล้องกับพลังแห่งเลข 222 และสร้างความรู้สึกสงบและเงียบสงบได้ค่ะ เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะ ที่เราต้องวางไว้ใจในจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตของเรา และมีศรัทธาว่าทุกอย่างดำเนินไปตามแผนที่ยิ่งใหญ่กว่า นางฟ้าหมายเลข 222 มีพลังมีอิทธิพลต่อชีวิตในด้านต่างๆของเรา รวมถึงอาชีพ สุขภาพ และความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยค่ะ โดยการผสมผสานภูมิปัญญาแห่งการนำทางจากทูตสวรรค์ในด้านเหล่านี้ เราจะสามารถประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนแปลงและพบกับความสมหวังและความสุขที่มากขึ้นค่ะ ในบริบทอาชีพของเรา นางฟ้าหมายเลข 222 ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจให้แสวงหาความสมดุลและการเติมเต็มค่ะ มันกระตุ้นให้เราจัดงานของเราให้สอดคล้องกับความหลงไหล และวัตถุประสงค์ของเรา โดยสร้างการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพรสวรรค์และแรงบันดาลใจของเรา จำนวนนี้สนับสนุนให้เราแสวงหาโอกาสที่นำมาซึ่งความสุขค่ะทุกคน และความพึงพอใจ และในขณะเดียวกันก็รักษาความสมดุลระหว่างชีวิต และการทำงานที่ดีด้วย ทีนี้ด้วยการใช้พลังของหมายเลข 222 เราจึงสามารถตัดสินใจเลือกอย่างมีสติ ซึ่งสอดคล้องกับค่านิยมของเรา และมีส่วนสนับสนุนการเติบโตทางอาชีพในเชิงบวก ตัวเลขนี้เตือนให้เราวางใจในความสามารถของเรา และประกอบอาชีพที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จและความสมหวัง เส้นทางที่เราเลือก นางฟ้าหมายเลข 222 เรามาดูกันค่ะทุกคนที่เกี่ยวกับสุขภาพ เมื่อพูดถึงเรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของเรา นางฟ้าหมายเลข 222 สนับสนุนให้เราจัดลำดับความสำคัญที่จะดูแลตัวเอง และความสมดุล มันเตือนเราค่ะว่าการดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจ และอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตที่สดใสและเติมเต็ม จำนวนนี้เชิญชวนให้เราสร้างแนวทางแบบองค์รวมเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของเราโดยผสมผสานนิสัยที่ดีต่อสุขภาพการออกกำลังกายเป็นประจำและการเยียวยาทางอารมณ์เข้ากับกิจวัตรประจำวันของเราค่ะด้วยการเอาใจใส่ต่อภูมิปัญญาของหมายเลข 222 เราสามารถนำความสามัคคีมาสู่ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเราได้ส่งเสริมความรู้สึกของความเป็นอยู่โดยรวมมันสนับสนุนให้เรารับฟังร่างกายของเราและให้เกียรติความต้องการของเราเองสร้างรากฐานที่มั่นคงเพื่อสุขภาพและความมีชีวิตชีวาที่ดีที่สุดค่ะทุกคน และในความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรา ทูตสวรรค์หมายเลข 222 มีความสำคัญอย่างยิ่ง มันเตือนให้เราเข้าถึงความสัมพันธ์ของเราด้วยค่ะด้วยความรักความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ สิ่งนี้จะสนับสนุนให้เราสร้างพื้นที่แห่งความสมดุลและเคารพซึ่งกันและกันซึ่งทั้งสองฝ่ายสามารถเจริญรุ่งเรืองและเติบโตได้ด้วยการรวบรวมพลังของหมายเลข 222 เราสามารถส่งเสริมการสื่อสารที่ดีความใกล้ชิดทางอารมณ์ในความสัมพันธ์ของเรา มันเตือนให้เรารับฟังอย่างตั้งใจสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไข และยอมรับความอ่อนแอตัวเลขนี้เรียกร้องให้เราสำรวจการเดินทางแห่งความรักด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและความเต็มใจที่จะสร้างความร่วมมือที่กลมเกลียวและสมหวังมันคือการไตร่ตรองความหมายเบื้องหลังของหมายเลขเทวดาหมายเลข 222 สามารถเปิดประตูสู่ความเข้าใจทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งค่ะทุกคน และการเติบโตส่วนบุคคลด้วยการตระหนักและตอบสนองต่อคำแนะนำที่ให้ไว้เราสามารถเชิญความสมดุลความปรองดองและแง่บวกเข้ามาในชีวิตของเราในทุกด้านแล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า